คุณเคยรู้สึกเหมือนบ้านมันอึมครึม ทั้งที่ก็เปิดไฟแล้วหรือเปล่าคะ ฉันมีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยปลุกพลังงานดีๆ ในบ้านของเราด้วยคริสตัลค่ะ วิธีแรก วางคริสตัลโรสควอตซ์ไว้ข้างเตียง หรือใต้หมอน มันจะช่วยเติมเต็มความรัก ความอ่อนโยน และเยียวยาจิตใจเราขณะหลับ เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆเลยนะ วิธีที่ 2 หาคริสตัลอเมทิสต์มาวางไว้ในห้องทำงาน หรือมุมอ่านหนังสือ มันจะช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเรา วันนี้ฉันจะเขียนอะไรดีนะ และวิธีสุดท้าย วางคริสตัลใส หรือ clear quartz ไว้ตรงหน้าต่าง มันจะช่วยกระจายพลังงานแสงอาทิตย์ไปทั่วบ้านทำให้บ้านสว่างสดใส และเต็มไปด้วยพลังงานบวก บ้านของเราอบอุ่นจัง ลองทำตามดูนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ ฝากกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรักฟังด้วยนะ